แคแรคเตอร์นั่นคือสิ่งจำเป็นที่เราต้องการในการสู้กับลิเวอร์พูลแต่ก็แน่นอนว่าเมื่อพูดถึงแคแรคเตอร์เมื่อพูดถึงเรื่องความเชื่อมั่นในการไปเยือนสนามของพวกเขาทุกคนรู้ดีว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆรอบรั้วปีศาจแดงประจำวันเช้าวันจันทร์กลางเดือนนอกจากเป็นสัญญาณเตือนว่าปี สองพันยี่สิบสาม กำลังงวดใกล้หมดลงในแค่สองสัปดาห์ข้างหน้านี้แล้วยังเป็นอีกหนึ่งวันหลังผ่านพ้นเกมใหญ่ระดับห้าดาวแดงเดือดลิเวอร์พูลพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เตะกันไปในช่วงคืนที่ผ่านมาศักดิ์ศรีความเป็นสโมสรสองสโมสรที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของประเทศอังกฤษควบรวมกับความขัดแย้งในด้านประวัติศาสตร์สังคมระหว่างผู้คนของสองเมืองเมื่อครั้งอดีตกาลนานมาคือวัตถุดิบชูรสให้แดงเดือดมีกลิ่นอายความน่าหลงใหลในตัวมันเองที่มากกว่าเกมใดจะเหมือนได้ว่ากันว่านะครับเกมใหญ่อย่างนี้ความได้เปรียบทางทักษะฟุตบอลก็ไม่อาจสู้ความได้เปรียบในแง่ของการที่ว่าใครตระหนักถึงความหมายของศักดิ์ศรีในการเป็นตัวแทนของแฟนบอลตนเองได้มากกว่ากันเพราะแต่ไหนแต่ไรมาเกมระหว่างลิเวอร์พูลพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ว่าพบกันในบริบทรายการใดไม่ว่าพบกันในช่วงที่ใครกำลังเข้าฟอร์มใครกำลังฟอร์มตกแต่สุดท้ายเมื่อมาชนกันเรื่องพวกนั้นจะกลายเป็นแค่องค์ประกอบเพราะทุกอย่างจะว่ากันใหม่ด้วยคำว่าหัวใจล้วนๆยามที่ผู้เล่นของทั้งสองทีมเดินลงสู่สนามเราจึงมักจะพบข้อความการวิเคราะห์เกมจากบรรดากูรูฟุตบอลในอดีตที่ผ่านมามักบอกกันว่าเกมแดงเดือดไม่สามารถวิเคราะห์ได้ง่ายๆเพราะมันไม่เกี่ยวกับผลงานใครในช่วงนั้นดีกว่าใครเพราะปัจจัยที่ส่งผลต่อเรื่องของเกมมันมีมิติลึกซึ้งมากกว่านั้นทว่ากับปัจจุบันดูเหมือนคำวิเคราะห์เช่นนั้นจะหายไปเพราะฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูจะค่อนข้างห่างจากมาตรฐานที่ทีมหงแดงของเยเกนคล็อปเซตเอาไว้ค่อนข้างมากบรรยากาศก่อนแข่งสำหรับแฟนผีเองก็ต้องยอมรับว่าส่วนมากแม้จะมีจิตใจรักในทีมแบบสุดๆอยากเห็นทีมเอาชนะคู่อริได้ถึงถิ่นเพื่อล้างอายการไปเยือนครั้งล่าสุดเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาแล้วพังหมดสภาพกลับมาแต่แฟนบอลปีศาจแดงก็รู้สึกว่าการศึกครั้งนี้ทีมรักของพวกเขาเป็นรองอยู่มากและโอกาสบุกไปปักธงชัยที่แอนฟิลด์นั้นมีน้อยอยู่จริงๆจุดนี้เอริกเทนฮากเองก็ทราบดีนะครับว่าทีมของตนเป็นรองฉะนั้นในแง่ของการพูดคุยทั้งผ่านสื่อและส่วนตัวกับผู้เล่นในทีมเขาถึงได้เน้นย้ำในสิ่งที่เป็นนามธรรมจับต้องไม่ได้อย่างเรื่องของการตระหนักรู้ถึงความสำคัญของการแข่งขันมาก่อนโดยเฉพาะการย้ำเตือนสติลูกทีมว่าเกมประเภทนี้ที่พวกเขาต้องเจอโดยปกติแล้วมันคือเกมที่นักฟุตบอลระดับท็อปล้วนปรารถนาทั้งนั้นมันเป็นเรื่องดีสำหรับผู้เล่นและทีมของเราที่จะเดินทางไปที่นั่นและท้าทายการเล่นกับพวกเขาเราตระหนักว่าเราต้องเล่นกันในผลงานที่ดีที่สุดผมรู้ดีว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทุ่มเททำทุกสิ่งในเรื่องที่เรามีความสามารถจะทำได้เราก็จะมีโอกาสและเมื่อมีโอกาสมันก็ขึ้นอยู่กับการคว้ามันมาให้ได้เท่านั้นไปดูกันต่อที่ line up สิบเอ็ด ตัวจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดศึกแดงเดือดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเอริกเทนฮากแก้ปัญหาเรื่องการขาดบรูโน่เฟร์นันเดสโดยการเติมคอบบี้ไมนูลงไปยืนคู่โซเฟียนอัมราบัตและมอบบทบาทกัปตันทีมให้กับสกอตแม็กทูมิเน่เล่นในตำแหน่งตัวรุกส่วนที่เหลือก็มีโอนาน่าดาโลอีแวนวาลาและลุคชอเป็นตัวผู้เล่นในแนวรับส่วนแนวรุกสามตัวบนประกอบไปด้วยอันโตนี่ฮอยลุนและกานาโชเท่ากับมีการเปลี่ยนแปลงสองตำแหน่งจากเกมล่าสุดคือตำแหน่งของบรูโน่เฟร์นันเดสที่เป็นการเปลี่ยนแปลงตามหน้างานเพราะบรูโน่ติดโทษคาดใบเหลืองและอีกตำแหน่งก็เช่นกันนั่นคือการใช้อีแวนแทนแม็กไกวที่ได้รับบาดเจ็บโดยในส่วนของแม็กทูมิเน่ที่ได้รับปลอกแขนกัปตันทีมไปสวมแทนบรูโน่ในเกมใหญ่วันนี้เอริกเทนฮากให้คำอธิบายเอาไว้ว่าผมคิดว่าเขาคือหนึ่งในผู้เล่นที่สะท้อนความหมายการเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ดีเขาจะเป็นตัวอย่างของการลงเล่นโดยมีตราสโมสรที่หัวใจ ซึ่งคนอื่นๆสามารถซึมซับและต่อยอดสิ่งนั้นได้ผมมั่นใจว่าเขาจะเป็นตัวอย่างของ passion ความปรารถนาของเกมแบบนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องการในเกมประเภทนี้เรื่องของรูปเกมถือว่าไม่ผิดจากที่หลายฝ่ายคาดเดาไว้พอลิเวอร์พูลใช้ความได้เปรียบของการเล่นในบ้านโดยการเดินหน้าไล่บี้เดินเกมเข้าใส่ผู้มาเยือนอย่างปีศาจแดงตั้งแต่นกหวีดเริ่มเกมดังและแฟนบอลของพวกเขาเองก็เล็งเร้านักเตะกันอย่างหนักหน่วงตั้งแต่เกมเริ่มต้นซึ่งผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็ทราบดีในเรื่องนี้ว่ากระแสเกมจะเป็นพวกเขาที่ต้องอดทนใน part เกมรับกันมากกว่าและต้องตั้งใจกับเพการเล่นเกมรับให้ดีที่สุดก่อนเพื่อต่อยอดจากจุดนั้นไปสู่เกมการเล่นในส่วนอื่นต่อไปการเร่งเร้าของลิเวอร์พูลทำกันในช่วงห้านาทีแรกแล้วจากนั้นก็มีการคลายความเข้มข้นลงไปเปิดโอกาสให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองได้มีช่องหายใจเพื่อตั้งเกมของตนเองขึ้นมาบ้างในช่วงหลังจากนั้นความแตกต่างช่วงสิบนาทีแรกที่ชัดเจนที่สุดคือรายละเอียดการเล่นเล็กๆน้อยๆที่เวลาแมนยูได้โอกาสตั้งเกมแล้วยังมีข้อผิดพลาดให้เห็นทำให้การขึ้นเกมติดขัดซึ่งจะต่างกับลิเวอร์พูลที่หากมีโอกาสเอาบอลไปครองตั้งเกมมักจะสามารถทำได้คุกคามมีน้ำมีเนื้อมากกว่าส่วนเรื่องของเกมรับเอริกเทนฮากชัดเจนว่าให้ลูกทีมมาเล่นเน้นพื้นที่รับตั้งแต่ครึ่งสนามฝั่งตัวเองลงมาไม่ได้มีการสั่งให้ลูกทีมผีผาม pressing เข้าไปในแดนของลิเวอร์พูลส่วนหนึ่งก็เพราะคู่เซนเตอร์ของปีศาจแดงนั้นเป็นอีแวนกับวารานที่ไม่ได้เอื้อให้เล่น press หนักเช่นเดียวกับการ press สู้กับทีมอย่างลิเวอร์พูลก็เหมือนการฆ่าตัวตายเสียเปล่าๆซึ่งข่าวนี้ก็ต้องให้คำชื่นชมว่าเอริกเทนฮากมีบทเรียนราคาแพงจากเกมเยือนแอนฟิลด์เมื่อเดือนมีนาคมทำให้เขาน่าจะกำชับลูกทีมมาดีมากๆว่าช่วงเวลาเริ่มต้นเกมจะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญหากไม่เสียประตูเร็วเกมก็จะกลับมาอยู่ในโหมดของความเท่าเทียมกันมากขึ้นพอลิเวอร์พูลที่น่าเสือเหนือกว่าไม่สามารถทำประตูในช่วง play ที่พวกเขาเร่งจังหวะเข้าทำได้ก็ทำให้เกมน่าสนใจขึ้นมาทันทีโดยลิเวอร์พูลเองเมื่อเห็นว่าแมนยูมีโซนเกมรับที่หนาแน่นพวกเขาก็เริ่มหันกลับไปใช้การต่อบอลหน้าปากประตูตัวเองเสมือนการขุดบ่อล่อให้ผู้เล่นแมนยูหลวมตัวขึ้นไป press เข้าหาจะได้เปิดช่องในแนวรับกันมากขึ้นแต่ลูกทีมของเอริกเทนฮากยังมีสมาธิที่ดีอยู่ตลอดจนเข้าครึ่งชั่วโมงของครึ่งแรกแต่ราคาที่ต้องจ่ายของการเล่นเกมรับมันก็มีนั่นคือครึ่งชั่วโมงแรกของเกมมิดฟิลด์สองคนอย่างอัมราบัตและไมนูต่างก็มีใบเหลืองติดตัวทำให้เล่นยากด้วยกันทั้งคู่แต่ภาพรวมเกมก็ต้องยอมรับว่าเป็นโอกาสของฝั่งลิเวอร์พูลมากกว่าและการที่พวกเขาไม่ได้สกอร์จากโอกาสที่สร้างขึ้นหลายครั้งก็มาจากความไม่เฉียบขาดในพื้นที่สุดท้ายของพวกเขาเองด้วยส่วนแมนยูจุดที่แย่มากแบบชัดเจนคือสกอตต์แม็กทูมิเน่กับบทบาทในนามตัวรุกที่ไม่ได้ให้มิติการออกบอลอันตรายอะไรเลยแม้แต่นิดเช่นเดียวกับการไม่สามารถพักบอลเล่นเพื่อชะลอการขึ้นเกมให้เพื่อนๆได้เริ่มต้นการเซตกระบวนการเกมบุกก็ไม่สามารถทำได้แถมเวลาที่บอลไปถึงตัวก็ไม่ได้มีลูกล่อลูกชนอะไรจนมักนำไปสู่การเสียบอลง่ายๆอยู่บ่อยๆต้องบอกว่าเอฟเฟกต์จากการเล่นไม่ได้ของแม็กทูมิเน่กระทบกับการที่ลูกบอลไม่สามารถไปถึงลานมุดฮอยลุนได้มากพอไปด้วยซึ่งจุดนี้มันก็เลยสะท้อนไปอีกว่าการที่พวกเขาขาดบรูโน่ เฟร์นันเดสไปทำให้ทีมขาดมิติบอลในช่วงการเปลี่ยนผ่านอย่างชัดเจนจริงๆขณะที่เกมครึ่งหลังภาพรวมไม่ได้ต่างจากครึ่งแรกมากมายอะไรพูดแบบรวมๆก็คือลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายที่ต้องพยายามสร้างเกมรุกส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือทีมที่ต้องอดทนในการเซตระเบียบเกมรับซึ่งต้องใช้สมาธิกันอย่างสูงมากๆซึ่งคนที่เล่นได้เข้าฟอร์มมากๆในแนวรับของปีศาจแดงต้องยกให้ราฟาเอลวารานที่ใช้ประสบการณ์อ่านจังหวะตัดบอลทั้งบนพื้นดินและกลางอากาศช่วยทีมไว้ได้ในหลายๆครั้ง ที่เหลือเป็นเกมที่อึดอัดต่อทั้งสองทีมเพราะในมุมของลิเวอร์พูลการที่พวกเขาบุกแต่ทำประตูไม่ได้ก็เป็นความกดดันในแบบหนึ่งเช่นกันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพวกเขาตั้งมั่นในเกมรับมาได้ดีตลอดเวลาแต่ความเสี่ยงก็มีมาให้หวาดเสียวตลอดเช่นกันโดยที่บางครั้งการสร้างเกมโต้กลับก็ทำได้ดีอยู่บ้างเพียงแต่ก็ไปตายในพื้นที่สุดท้ายที่เป็นปัญหาของพวกเขาอยู่ดีท้ายเกมช่วงทดเวลามีดราม่าเล็กน้อยเมื่อจังหวะบอลออกข้างซึ่งดาโลมั่นใจว่าตนได้ทุ่มและภาพช้าก็แสดงชัดว่าบอลโดนซาร่าออกไปทว่าผู้ตัดสินอย่างไมเคิลโอลิเวอร์ดันผายมือให้กับลิเวอร์พูลทำให้ดาโลหงุดหงิดออกลูกบ่นได้ใบเหลืองไปก่อนในหนึ่งช็อตและช็อตต่อเนื่องจากการที่ดาโลบ่นเรื่องการที่เขาได้ใบเหลืองผู้ตัดสินอย่างไมเคิลโอลิเวอร์ก็จัดให้อีกใบแบบ non-stop กลายเป็นสองเหลืองหนึ่งแดงในจังหวะเดียวกันทันทีโชคดีที่ไม่เสียหายมากเพราะเกมเข้าทดเวลาไปพอสมควรแล้วสุดท้ายก็จบเกมไปด้วยการแบ่งแต้มกันไปคนละหนึ่งคะแนนผลเสมอแม้จะทำให้เก็บมาได้แค่คะแนนเดียวและไม่ส่งผลถึงอันดับในตารางคะแนนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด drop ลงมาอยู่ที่อันดับเจ็ดแต่ในแง่ของสภาพจิตใจสภาพความรู้สึกการบุกไปเสมอกับลิเวอร์พูลได้ที่แอนฟิลด์ก็เหมือนการปลดเปลื้องพันธนาการที่ฝังในใจของพวกเขามาตลอดจากเกมที่พวกเขาแพ้เละเทะที่นี่เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาและแม้รูปเกมจะเป็นรองรายละเอียดบางอย่างของผู้เล่นบางคนอาจจะมีจุดที่ชวนให้หงุดหงิดใจไปบ้างแต่ภาพรวมที่ต้องชื่นชมสรรเสริญจริงจังก็คือสมาธิของนักเตะปีศาจแดงในเกมนี้โดยเฉพาะ part เกมรับนั้นทำได้ละเอียดรอบคอบตั้งแต่ต้นเกมจนจบเกมกลายเป็นจุดสำคัญมากๆที่ทำให้พวกเขาเก็บผลลัพธ์ที่ถูกต้องเป็นอย่างน้อยที่สุดกลับออกจากสนามในเกมนี้แน่นอนว่าทุกคนในเกมรับคู่ควรกับคำชื่นชมแต่หนึ่งคนที่โดดเด่นอย่างมากคือราฟาเอลวารานกับบทบาทเซนเตอร์ตัวซ้ายที่เกมนี้แกพิสูจน์ได้เห็นว่าสามารถเล่นได้และเล่นได้แบบไม่มีขาดตกบกพร่องสมราคาปราการหลังที่ประสบความสำเร็จมามากมายลูกกลางอากาศเก็บอยู่หมัดลูกภาคพื้นก็มีการอ่านทางอ่านองศาขวางวิถีบอลที่ถูกต้องแม่นยำขณะที่คู่เซนเตอร์อย่างจอห์นนี่อีแวนก็ไม่น้อยหน้าแม้ความสำเร็จในอาชีพจะน้อยทว่าประสบการณ์ในการเล่นเกมกดดันมาเยอะทำให้เจ้าตัวกลายเป็นอีกหนึ่งเสาหลักที่พึ่งพิงของเพื่อนร่วมทีมได้ตลอดขณะที่ลานมุดฮอยลุนต้องยอมรับว่าเกมนี้น่าเห็นใจในแง่ที่เขาต้องเจอประกบติดแบบสลับหน้าจากทั้งโกนาเต้และฟานไดตลอดเวลาทั้งยังไม่สามารถได้รับการสนับสนุนการเล่นที่มากพอจะทำให้ตัวเขาปล่อยศักยภาพอะไรออกมาได้จนดูเหมือนถูกกลืนหายไปจากเกมส่องความคิดเห็นหลังเกมจบมีในส่วนของรอยคีนที่ออกมาพูดเจาะจงไปที่ฟานไดเกี่ยวกับความคิดเห็นของปราการหลังชาวดัตช์ที่ระบุกับผู้สื่อข่าวว่ามีเพียงทีมเดียวเท่านั้นที่พยายามจะชนะเกมนี้ในทำนองส่อเสียดไปยังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าเล่นบอลกันเหมือนคนขี้ขลาดทำให้รอยคีนโต้กลับว่าฟานไดนั้นเย่อหยิ่งและอวดดีและกล่าวย้ำสติฟานไดกลับไปว่าบางทีเขาต้องจำใส่หัวเอาไว้ว่าเขามาจากลิเวอร์พูลทีมที่มีแชมป์ลีกแค่สมัยเดียวในรอบสามสิบปีโดยส่วนตัวผมนั้นไม่เคยพอใจถ้าเล่นที่แอนฟิลด์แล้วได้ผลเสมอมาก่อนผมยังจำได้ด้วยว่าหลายครั้งที่ผมไปแอนฟิลด์ในยุคที่พวกเขาไม่ได้มีอะไรและพวกเขาก็พอใจกับการเล่นเพื่อผลเสมอกับเรานี่แหละเรียกว่าเดือดปุดกันทันทีหลังเกมจบนะครับขณะที่เอริกเทนฮากกุนซือของปีศาจแดงกล่าวถึงจังหวะปัญหาที่ดาโลโดนไล่ออกจากสนามว่าเขาเองก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากและเลือกจะให้นักข่าวที่ถามคำถามนี้พูดบ่นกันเอาเองเลยจะดีกว่าในอารมณ์แบบว่าเบื่อจะพูดแล้วกับปัญหาที่มาจากกรรมการนั่นแหละครับแถมถ้าเทนฮากพูดอะไรไปไม่เข้าหูผู้ตัดสินตัวเขาเองนั่นแหละที่จะถูกลงโทษได้ไม่ว่าจะเป็นทั้งการปรับหรือการแบนส่วนฟอร์มการเล่นของคอบบี้ไมนูในเกมแดงเดือดคือสิ่งที่เอริกเทนฮากชื่นชมอย่างสูงมากโดยระบุว่า เด็กคนนี้มีความสงบใจเย็นและมั่นคง คุณภาพของเขาคือการวิเคราะห์สถานการณ์รอบตัว แต่ในขณะเดียวกัน เกมนี้เขาพิสูจน์ให้เห็นว่ามีความแข็งแกร่งด้านกายภาพด้วย ผมมั่นใจว่าเขาจะปรับตัวเข้ากับความเข้มข้นของฟุตบอลระดับสูงอย่างพรีเมียร์ลีกได้อย่างรวดเร็ว เพราะเขาแสดงให้เห็นว่าดีขึ้นตลอดเวลา ทักษะการเล่นและการสแกนพื้นที่รอบตัวของเขา ความใจเย็นของเขาทำให้ทีมมีความสุขมากๆ ซึ่งเมื่อเทนฮากเห็นและพูดแบบนี้ก็หวังว่าเกมต่อๆไปคอบบี้ไมนูจะได้โอกาสสลับกับแม็กทูมิเน่เพื่อให้บรูโน่ได้เล่นเป็น playmaker บ้างนะครับ ส่วนภาพรวมของทั้งทีมนั้นกุนซือชาวดัตช์กล่าวว่า การแสดงในสนามผลงานนั้นยอดเยี่ยม game plan ของเราก็ชัดเจน ต้องชื่นชมผู้เล่นที่ช่วยกัน จุดติงเดียวคือการครองบอลที่เราทำอันตรายใส่คู่แข่งได้ไม่มากพอ ถ้าเราจบสกอร์ได้ในทั้งสองโอกาสทองที่เราอดทนรอคอยมา เราชนะเกมนี้ไปแล้ว ส่วนที่เหลือคือการกล่าวในภาพรวมหลายองค์ประกอบของทีมว่า ฟุตบอลเริ่มต้นจากการประสานงานที่ถูกต้องในเกมรับ อย่างที่บอกว่าจุดเดียวที่เราทำได้น่าผิดหวัง คือเราควรต้องพาบอลเข้ากรอบเขตโทษ ไปทำอันตรายคู่แข่งให้ได้มากกว่านี้ นั่นคือขั้นตอนต่อไปที่เราต้องจัดการ เราต้องสร้างความคงเส้นคงวาให้กับเกมของเราให้ได้ พร้อมกันนี้ก็คาดหวังว่าหนึ่งแต้มที่ได้มาจากแอนฟิลด์จะสามารถถูกนำไปต่อยอด เป็นการทำผลงานที่ดีขึ้นหลังจากนี้ เราได้คะแนนที่ดีมาเพราะปฏิเสธไม่ได้ว่าลิเวอร์พูลกำลังเข้าฟอร์ม โดยเฉพาะการเล่นในบ้านของพวกเขา พวกเขามักทำประตูได้ตลอด และเราระมัดระวังเรื่องนั้นอย่างมาก เราหยุดไม่ให้พวกเขาสร้างโอกาสง่ายๆ ผู้เล่นของเราทุกคนทำได้ดีมากๆในสนามวันนี้ และทุกคะแนนที่ได้มามันสำคัญทั้งนั้น มันขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ของเกม ขณะที่เกมรับของทีมเทนฮากชมว่า แนวทางการป้องกันของเราเกือบเรียกว่าสมบูรณ์แบบได้เลย เมื่อเราก่อความผิดพลาดเพื่อนร่วมทีมที่เหลือจะคอยช่วยประสานซ้อนพื้นที่ให้กัน ผมคิดว่านี่คือชัยชนะที่ดีอย่างยิ่งของทีมเราในวันนี้ เราต้องรักษาการเล่นแบบนี้และต่อยอดให้ได้ทุกเกม เพราะคุณรู้ดีว่าโอกาสจะมา คุณต้องเล่นโดยเชื่อสิ่งนั้น ทีมไม่เคยปิดสวิตช์ตัวเองก่อนเวลา ที่สุดแล้วมันคือเรื่องของการต่อสู้เพื่อตราสโมสร หลายครั้งเราเล่นดันสูง และหลายครั้งเราก็ drop ลึก มันคือสิ่งที่สอนเราว่า ถ้าอยากประสบความสำเร็จเราต้องทำให้เป็นมาตรฐานที่คงเส้นคงวาให้ได้ ขณะที่อังเดโอนาน่าผู้ซึ่งวันนี้โดนส่องตรงกรอบไปทั้งสิ้น แปด ครั้ง แต่ไม่เสียเลยแม้แต่ลูกเดียว ตามรายงานของอเล็กคุกระบุว่า ในอุโมงค์หลังจบเกมเขาได้รับการกล่าวถึงต่อหน้าจากฟานไดว่า เป็นเพราะเขาที่ทำให้ลิเวอร์พูลเหมือนเล่นเกมนี้แค่ครึ่งชั่วโมงในทำนองเหมือนไม่พอใจ ซึ่งรายงานของนักข่าวเผยว่าโอนาน่าไม่ได้ตอบโต้อะไร เพียงแค่ยิ้มกลับไปก็เท่านั้น โดยโอนาน่าได้พูดถึงเกมในวันนี้ว่า ผมต้องคอยดูว่าเซนเตอร์ของพวกเขาคนใดคนหนึ่งทะลวงแดนกลางของเราขึ้นมาหรือไม่ มันเป็นหน้าที่ที่ผมต้องรับรู้สถานการณ์ เพราะมีหลายอย่างที่ผมต้องสแกนให้รอบคอบ ก่อนที่เพื่อนจะให้บอลกลับมาที่ผมมันไม่ง่ายนะ โดยเฉพาะการมีซาร่าคอยกดดัน เราต้องการให้คู่แข่ง press เข้ามา ผมชอบความเข้มข้นของเกม ผมต้องแน่ใจว่าเลือกตัวเลือกออกบอลถูกต้อง นั่นคือเหตุผลว่า ผมต้องมองหาลาฟา จอห์นนี่หรือไมนูก่อนเสมอ นอกจากนั้นโอนาน่าถูกถามว่าบรรยากาศในแอนฟิลด์ครั้งแรกเป็นยังไง สร้างความวิตกกดดันได้มากน้อยแค่ไหน คำถามนี้โอนาน่าตอบชัดเจนสั้นๆว่าไม่ได้รู้สึกอะไรเลย ต่อเนื่องว่านี่คือฟอร์มที่ดีที่สุดของเขาในซีซั่นนี้หรือไม่ ไม่เลย สิ่งสำคัญคือทีมเก็บ clean sheet สิ่งสำคัญกว่าเวลาแข่งขันคือ ต้องได้สามคะแนนถ้าไม่เสียประตูมันก็ดี แต่ประเด็นมันไม่ใช่เรื่องนั้น ประเด็นคือการทำงานเป็นทีมของเรา ปิดท้ายที่คนที่ขาดไม่ได้ นั่นคือกัปตันทีมผู้มีวิชาล่องหน เหมือนตัวละครในเกม อาร์ โอ วี ชื่อคิวเลน แต่เหนือชั้นกว่าตรงที่แม็กทูมิเนไลท์คูลดาวสกิลก็ได้ออกมาพูดหลังเกมนี้ในฐานะกัปตันทีมว่าทัศนคติคือสิ่งที่สำคัญที่สุด และก็ความเชื่อมั่นกับการมาที่นี่เพื่อผลงานที่ดี นั่นคือข้อความสำคัญที่เราพูดกันในห้องแต่งตัว ออกไปเล่นในสนามและแสดง คาแรคเตอร์ให้เห็นเพื่อช่วยเหลือกันและกันเมื่อโอกาสมาถึงคุณต้องคว้ามันไว้สำหรับเราการที่ทำประตูไม่ได้จากโอกาสที่เรามีมันน่าเสียดายแต่เราก็พึงใจได้ที่มี clean sheet ในวันนี้สุดท้ายแล้วก็ถือว่าผ่านพ้นไปหนึ่งเกมสำคัญที่แฟนผีเองก็อาจจะไม่ได้เริ่มต้นก่อนเกมนี้ด้วยความมั่นใจมากมายอะไรนักเพราะทราบดีอยู่แล้วว่าทีมรักไปลองคู่อริค่อนข้างมากแต่ผลลัพธ์ของเกมที่ออกมากับความพยายามของนักเตะทุกคนที่แสดงให้เห็นเชื่อว่าน่าจะเรียกศรัทธาแฟนบอลปีศาจแดงให้กลับมามีความเชื่อในทีมของพวกเขาได้อีกมากจากนี้จึงเป็นเรื่องที่ต้องมาตามดูกันครับว่าเอริกเทนฮากและลูกทีมจะต่อยอดผลงานในเกมแดงเดือดครั้งนี้ได้ดีอีกมากน้อยแค่ไหนกัน